ด้วยเรื่องดูแลต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ดูแลเรานะครับ แล้วตอนนี้จะต่อด้วย ปกป้องต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ปกป้องเรา ปกป้องต้นไม้จากอะไร จากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ จากการเปลี่ยนแปลงของระบบธรรมชาติ จากการแปรปรวนของภัยธรรมชาติ และ จาก ความโหดร้ายของสงครามธรรมชาติ สงครามธรรมชาติคือร้อนจัดหนาวจัดเย็นจัด แล้วก็พายุลมแรงจัด โรคระบาดเกิดขึ้นมากภาวะไม่สมดุลเกิดจากแมลง ปีนี้แมลงกินใบไม้ พยุงอย่างมากก็คือเพลี้ยกระโดดและเพลี้ยและก็ตัวกระเบื้อง กระเบื้องดำๆแข็งๆกลมๆซึ่งเคยกินอยู่กับกระเบื้องของโบสถ์ของวัดของวิหาร ทีนี้กระเบื้องมากิน ยอดไม้ยอดมันเห็นไหมครับ นี่ก็คือภัยพิบัติฉะนั้นเราต้องดูแลพอสมควรนอกจากนั้นก็ดูแลไฟที่เกิดจากมนุษย์ไฟที่เกิดจากธรรมชาติ การดูแลคือการปกป้องการปกป้องคือการป้องกัน การป้องกันคือการวางแผนที่ดูแลสิ่งที่เรารักคือต้นไม้ เมื่อต้นไม้ได้รับการดูแลได้รับการปกป้องได้รับการป้องกัน ไม้ก็จะโตหลังจากนั้น ภัยพิบัติของมนุษยชาติคือภัยเศรษฐกิจ ความไม่มีความจนหนี้สินต้นไม้ก็จะช่วยเรา สอดประสานสัมพันธ์กันเป็นบุญกันเป็นเกื้อกูลกัน เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ขอให้ท่านทั้งหลายดูแลต้นไม้ปกป้องต้นไม้ก่อนและต้นไม้จะปกป้องดูแลเราขอให้มีความสุขนะครับ